คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทางนะครับหวยรัฐบาลไทยนะครับสูตรเจาะสามตัวเน้นๆนะครับในงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบนะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็ขอฝากด้วยนะครับฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจ นะครับคิดคำนวณตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับมาให้ เอฟ ซี พี่น้องรับชมนะครับสำหรับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับเป็นเลขสูตรนะครับใช้เลขสูตรของมังกรทองนะครับในการคำนวณนะครับแอดมินก็มีสามสูตรนะครับมีสูตรตารางวันมังกรทองสูตรถุงเงินและก็สูตรเดินดีนะครับก็มาชมกันเลยนะครับ สำหรับแนวทางนะครับของรัฐบาลไทยนะครับก็เดินทางมาถึงครั้งที่สิบสอง นะครับก็คือเดือนสิงหาคม นะครับวันที่สิบหกแนวทางที่ออก สาม สาม หนึ่ง ห้า แปด สาม นะครับข้างบนออกแปด สาม สองตัวนะครับข้างล่างออกสี่ สอง นะครับ ก็เข้าชุดนะครับผมชุดตารางอ่าตารางวันของเรานะครับเกียบแตกสามตัวนะครับตารางวันของเราเจ็ด ห้า สามนะครับออกแปด ห้า สามแต้มเดียวนะครับก็เข้าชุดวินอยู่นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับในงวดวันที่สิบหกสิงหานะครับ ครั้งต่อไปก็จะเป็นหนึ่งกันยานะครับหนึ่งกันยายนแอดคิมก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับแอดก็ทำไปตามสูตรเหมือนเดิม นะครับจะใช้สูตรในการคำนวณนะครับเป็นเลขตารางวัน นะครับสูตรนี้นะครับเป็นสูตรของมังกรทองนะครับ ใช้ได้รัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนานะครับสำหรับฮานอยนะครับหวยหุ้นใช้ไม่ได้ใช้ได้รัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนาเท่านั้น นะครับในการคำนวณเป็นสูตรตารางวันนะครับก็จะมีวันจันทร์วันอังคารวันพุธนะครับผมวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับเลขออกอันไหนแอดคิมก็จะคำนวณให้วันนั้นนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางสูตรนี้แอดคิมก็ได้มาตั้งแต่อายุสิบแปดปีนะครับผมตอนนี้ก็สี่สิบแล้วนะครับก็เพิ่งได้มีโอกาสเอามานำเสนอเอามาออกอากาศนะครับ เอฟ ซี พี่น้องรับชม นะครับก็จะคำนวณย่อๆให้ดูสำหรับรัฐบาลไทยนะครับเลขที่ออกวันที่หนึ่งสิงหานะครับเลขที่ออกนะครับเลขสามตัวนะครับ เลขหกตัวนะครับออกสี่ สาม หก ห้า เก้า สี่มาหมดนะครับผมเนาะห้า เก้า สี่นะครับวันที่หนึ่งนะครับหนึ่งสิงหานะครับสำหรับวันที่สิบหกนะครับผมสิงหาสาม สาม หนึ่ง ห้า แปด สาม มานะครับผมเลขสามเลขหัวของเราก็มานะครับเลขห้าก็มาเกียบแต้มเดียวนะครับเลขสี่ก็ถ้าจับได้สามกับสี่นี่เด่นเด่นเลยนะครับถือว่าเหมาะเลยนะครับถ้าจับได้สามกับสี่อันนี้คือของรัฐบาลไทยนะครับสำหรับลาวพัฒนานะครับวันจันทร์ล่าสุดก็มาอยู่นะครับเลขหกนะครับถ้าจับได้เก้ากับหกก็จะมาอยู่นะครับหก แปดน่าจะเจาะได้นะครับสำหรับของลาวพัฒนาในงวดเมื่อกี้นะครับสำหรับต่อไปนะครับจะเป็นวันพฤหัสนะครับเลขออกวันพฤหัสนะครับที่หนึ่งกันยานะครับตรงกับวันพฤหัสเลขตารางก็จะมีเลขห้าเลขเก้าเลขสามเลขเจ็ดนะครับงวดที่แล้วนะครับผมมาเลขสามมานะครับเลขห้ามานะครับเลขเลขสามเลขหัวนะครับวันอังคารนะครับสำหรับวันพฤหัสแอดคิมจะจับตัวเด่นนะครับสามตัวนะครับในตารางนะครับโอเคนะครับแอดมินก็ทำไปตามสูตรตามตารางเหมือนเดิมนะครับก็มาดูชุดวินของมังกรทองนะครับคัดออกมาได้นะครับก็จะมีเลขศูนย์นะครับสำสำหรับพี่น้องที่จะเอาไปจับคู่จับวินนะครับผมก็จะมีเลขศูนย์เลขสองเลขสามนะครับเลขห้าเลขเจ็ดแล้วก็เลขเก้านะครับอย่าลืมนะครับว่าวันที่หนึ่งกันหนึ่งสิงหาแตกนะครับสามตัวนะครับตามนี้นะครับผมสำหรับชุดวินนะครับสำหรับสูตรเจาะเน้นนะครับเอ็ดมินก็จะขยบมาฝั่งนี้นิดนึงนะครับก็จะเจาะให้นะครับอ่าเจาะให้ไม่เยอะนะครับสามคู่เลยเน้นนะครับอ่าเน้นรูดเลยนะครับสายรูดสายวิ่งเนาะอ่าก็คือเลขหัวเลยนะครับจะรูดเลขหัวก็คือเลขห้านะครับมีห้านะครับเอาหัวตารางนะครับก็จะมีศูนย์ ห้าไปกลับนะครับศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์นะครับห้า สาม สาม ห้าอ่า เอฟ ซี พี่น้องเห็นหรือเปล่าเอฟมินจะขยับมาฝั่งนี้นิดหนึ่งนะครับก็จะมีห้า สาม สาม ห้าแล้วก็เจ็ด ห้า ห้า เจ็ดเจาะสามคู่นะครับสำหรับเด่นห้านะครับสำหรับสามนะครับต่อไปก็จะเป็นสามนะครับจะเจาะเลขสามคือเลขท้ายตารางนะครับอ่าสามนะครับก็ระวังศูนย์ สามนะครับสาม หนึ่งหรือว่าสาม สองนะครับเอาสาม สองในตารางสาม สอง สอง สามนะครับสายรูดก็รูดนะครับแล้วก็เจ็ด สาม สาม เจ็ดนะครับสำหรับอ่าสามตัวนะครับตามนี้นะครับพี่น้องเห็นหรือเปล่าเอ็มจะขยับมาฝั่งนี้นิดนึงนะครับสำหรับตัวสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นอยู่ที่นะครับเน้นเลย อ่าสายรูดรูดนะครับ ก็จะคือเจ็ดนะครับอ่าเจาะให้สามคู่นะครับสูตรเจาะสามตัวก็จะมีศูนย์ เจ็ด นะครับเจ็ด หนึ่ง แล้วก็ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ดนะครับก็จะเป็นเจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง นะครับแล้วก็จะเป็น อ่า ห้า เจ็ดได้แล้วเนาะห้า เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สองนะครับแล้วก็เจ็ด เก้า นะครับจะเจาะตามนี้นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับสามคู่นะครับก็ถือว่าไม่เยอะ นะครับสำหรับอ่า เอฟ ซี พี่น้องอยากได้เห็นสองตัวน้อยๆแอดคิมก็จะเจาะให้ระวังอยู่ที่ ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า สาม สาม ห้า ห้า ศูนย์ก็ต้องลองนะครับสำหรับสามก็จะมีเจ็ด สาม นะครับเจ็ด สาม สาม เจ็ด สาม สอง สอง สาม นะครับสำหรับเจ็ดก็ระวังเจ็ด เก้า เก้า เจ็ดนะครับเจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ดอันนี้รองนะครับ ตามนี้นะครับสำหรับตัวเลขในทางสูตรเจาะสามตัวนะครับก็ประกบคู่ให้ตามนี้นะครับถ้าชื่นชอบค่อยตามนะครับเรียงในรังค่อนข้างพลาดยากนะครับ สำหรับสามตัวเด่นนะครับก็จะมีนะครับเจ็ด ห้า สาม สาม ห้า เจ็ด นะครับเจ็ด ห้า สาม สาม ห้า เจ็ดนะครับเจ็ด สาม สอง นะครับสอง สาม เจ็ด นะครับ แล้วก็จะมีอยู่ที่นะครับเจาะตามตารางนะครับก็ศูนย์ เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด ศูนย์นะครับแล้วก็ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง นะครับตามนี้นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับสามตัวนะครับในงวดประจำ วันที่หนึ่งนะครับกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบนะครับผมแนวทางหวยรัฐบาลไทยสูตรเจาะสามตัวเน้นๆนะครับถ้าชื่นชอบ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์แอดมินด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาใหม่ถ้าชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปที่แอดมินมานำเสนอสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องอยากได้สูตรนะครับสองตัว นะครับหรือว่าสูตรเม็ดเดียววิ่งบนวิ่งล่างก็คอมเมนต์เข้ามานะครับแอดก็จะไปค้นหาสูตรเด็ดๆมา เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอ เอฟ ซี พี่น้องท่านมีความสุขมีความโชคดีเหมือนเดิมนะครับก็ขอให้มีโชคมีชัยนะครับกับตัวเลขแนวทางสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ